วันนี้ผมก็ได้ไปเจอผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขมานะเขาอยากฝากข่าวดีเรื่องวัคซีนให้มั่ง เราก็ฟังข่าวร้ายกันมาเยอะแล้วนะ เราพูดอนาคตข้างหน้ากัน ว่าตอนนี้เมืองไทยถ้าเชื่อผมนะครับ ตามที่ผมได้เห็นกับตาผมเองได้ฟังกับหูผมเองเนี่ยเราจะมีวัคซีน วัคซีนยังคือคำตอบที่หนึ่งมีมากดีกว่ามีน้อย ตอนนี้มีเยอะก็หมายความว่ามีพอ เพราะโควิดมันอยู่กับเราไปถึงปีหน้า สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับ เมื่อวานผมก็ให้ ข่าวร้ายเรื่องวัคซีนไปแล้วนะ ว่ามีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาอยากบริจาควัคซีนให้เรา แต่ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่กระทรวง ต่างประเทศนะ ว่าจะยอมรับหรือเปล่า หลายคนก็ถามว่าแล้วทำไมไม่เกี่ยวกับกระทรวง สาธารณสุข เพราะเวลาประเทศกับประเทศเขาอยาก บริจาควัคซีนเนี่ยเขาต้องผ่านกระทรวงต่างประเทศก่อนนะครับ ก็หวังนะว่าทางกระทรวงต่างประเทศจะตัดสินใจถูกนะ แล้วก็ยินดีรับนะ ใครอยากให้ของขวัญเราเพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าเอานะครับ ก็ฝากหน่อยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรที่จะพูดเรื่องนี้ ไม่ได้มาฟ้องไม่ได้มาอะไร แต่เพียงอยากให้ข่าวแค่นี้นะครับ ว่าวันนี้มีประเทศเพื่อนบ้านเขาอยากบริจาควัคซีนเราเกือบแสนโดส รับมาเถอะครับ รับมาเถอะครับนะครับ อะไรที่มีก็ดี วันนี้ผมก็ได้ไปเจอผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขมานะ เขาอยากฝากข่าวดีเรื่องวัคซีนให้มั่ง เราก็ฟังข่าวร้ายกันมาเยอะแล้วนะ อันนี้คือ fact นะครับ คือ fact นะ ก็คืออะไร เริ่มตั้งแต่เดือน ตุลาเนี่ยนะครับ กลางเดือนกันยาเนี่ยแล้วล่ะนะครับ ประเทศไทยก็น่าจะมีวัคซีนเนี่ย ค่อนข้างเต็มปอด แล้วก็มีหลายยี่ห้อให้ เลือกมาก เพราะอะไร หนึ่ง วันจันทร์ที่เพิ่งผ่านมานะครับ วันจันทร์ที่เพิ่งผ่านมานะ ตกลงนะครับ โรงพยาบาลเอกชนนะครับ หลายโรงพยาบาลก็ได้จ่ายเงินแล้วนะครับ ได้จ่ายเงินแล้ว เพื่อจะไปวางให้กับบริษัทซูลิกหรือเมอร์โดนาที่อเมริกานะครับ ห้าล้านโดส ก็แปลว่าอันนี้เรียบร้อยแล้ว งั้นสบายใจได้ครับ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยนะครับเมอร์โดนาที่ท่านจองเอาไว้กันเนี่ย ก็จะมา ห้าล้านโดส แต่ข่าวดีกว่านั้นคืออะไร ก็ได้มีการวางเงินเพื่อจะได้เมอร์โดนามาอีก ห้าล้านโดส เริ่มตั้งแต่เดือนมกรานี้ แปลว่าตั้งแต่เดือนตุลาไปถึงเดือน กุมภาเนี่ยนะครับ ประเทศไทยจะมียาเมอร์โดนานะครับ สิบล้านโดส อันนี้ผมยืนยันการันตีได้ เพราะมีการจ่ายเงิน ผ่านองค์การเภสัชไปแล้วนะครับ confirm จ่ายไปแล้ว งั้นจากท่านที่จองเมอร์โดนาเพื่อจะเป็น booster shot นะครับ ท่านก็จะได้รับแน่ตามกับโรงพยาบาลที่ท่านไปจองเอาไว้นะครับ แต่มีข่าวดียิ่งกว่านั้นนะครับ อันนี้มาจากผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขเลยครับ แล้วผมก็ได้เห็นกับตานะครับ ว่าประเทศไทยได้จัดการซื้อนะครับไฟเซอร์อย่างเรียบร้อยแล้วอีก ยี่สิบ ล้านโดส ยี่สิบ ล้านโดสนะครับ บวกกับได้จองไปอีก สิบ ล้านโดส แปลว่าอะไรครับไฟเซอร์จะมาถึงมือเมืองไทยแน่ เริ่มเดือนนะครับตุลาไปพฤศจิกายนนี้ ยี่สิบ ล้านโดส มอร์โดนากับไฟเซอร์จะแตกต่างกันยังไงมอร์โดนานี่คือทางเลือกทางเอกชนนะครับแปลว่าท่านต้องจ่ายตังค์นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อเข็ม แต่ไฟเซอร์เนี่ยก็จะมาเพื่อฉีดฟรีให้เลยนะครับ โดยที่เขาจะเน้นฉีดให้กับเด็กๆก่อนนะครับ อายุ สิบสอง ขึ้นไป ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นี่คือข้อมูลที่แท้จริง บวกกับซีโนแวคที่ส่งไปอีก สิบ สั่งไปอีก สิบสอง ล้านโดส บวกกับ แอสตราเซเนกาที่ก็ confirm มาแล้วว่า อันนี้ confirm จาก ข้อมูลที่ผมได้มาจาก แอสตราเซเนกาเลยนะครับ ว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับ เขาจะส่งให้ครบทั้ง หกสิบ ล้านโดสภายในสิ้นปีแล้วนะครับ ข่าวดีมั่ง นี่ไม่ใช่ มาอวยรัฐบาลไม่ได้มาอะไร นี่คือ fact ที่ผมให้ ผมไม่มั่ว ผมให้ fact นะครับ งั้นก็สบายใจได้อย่างว่าเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยประเทศไทยจะมีวัคซีนค่อนข้าง เต็มประตู คุณก็จะมีการเลือกได้ ซีโนแวค แอสตรา ไฟเซอร์ เมอร์โดนา ถ้าคุณเลือก ซีโนแวค สวัสดีครับ ถ้าคุณเลือก ซีโนแวค นะครับ แอสตราเซเนกา กับ ไฟเซอร์ คุณก็จะได้ฉีดฟรี ถ้าคุณเลือก เมอร์โดนา ก็จะได้ฉีดในการที่คุณจ่ายเงิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ หลายคนก็ยังยืนยันยังพูดยังมั่วยัง ยังวุ้นอย่างนี้กันอยู่ดี ผมไม่มั่วครับ ซีโนแวคไม่ได้เป็นยาที่เลวครับ เอากันใหม่เลยนะ ขอกันทีนะเรื่องซีโนแวคเนี่ยนะ มียาอยู่ในตัวเนี่ยดีกว่าไม่มียาอยู่ในตัวนะครับ ถึงอเมริกาตอนนี้ฉีดไฟเซอร์กันสองเข็ม ก็หมายความว่าไม่ติดเดลต้า แต่ทุกยาผมขอยืนยันนะครับ มีไว้ในร่างกายเนี่ยมันช่วยถ้าหลังจากคุณติดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน ที่จะทำให้คุณไม่บาดเจ็บสาหัส หรือคุณก็จะไม่ตาย งั้นจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าใครฉีดซีโนแวคไปสองเข็มแล้วนะครับ ก็รอฉีด booster ไฟเซอร์ได้ราวๆเดือนมกรา หรือถ้าคุณได้จองโมเดอร์นาไว้แล้วก็ไปฉีด booster นะครับ อเมริกาตอนนี้ดรแอนโทนีฟาวชีเองนะครับ กับทาง ซี ดี ซี เขาก็บอกว่าทุกยาคุณจะฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันยาที่เราบอกว่าดีกว่านะ ยังไงก็ต้องมี booster อยู่ดี วันนี้ค็อกเทลที่เมืองไทยให้เนี่ยคืออะไรซีโนแวคบวกแอสตรา นะครับมาก่อนแล้วก็ค่อยไป นะครับค่อยไปฉีดนะครับ booster จะเป็นโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ก็ได้ นี่ก็มีคุณออสนีนะ บอกว่า เราควรจะ ทำโนวาแวกซ์อันนี้ให้แฟร์นะครับ วันนี้ประเทศไทยเนี่ย น่าจะมียาเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดสนะ งั้นตอนนี้พออยู่นะครับคำถามก็คือปีหน้า นะครับ ก็ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่ามีอะไรที่ถูกก็ถูก ผมว่าจากการผิดพลาดจากการกดดันของทางโซเชียลให้รัฐบาลตอนนี้ไม่ได้มีม้าตัวเดียวแล้วนะครับ เราอย่าไปพูดเลยว่าอดีตมันเป็นยังไง เราพูดอนาคตข้างหน้ากัน ว่าตอนนี้เมืองไทยถ้า เชื่อผมนะครับ ตามที่ผมได้เห็นกับตาผมเองได้ฟังกับหูผมเองเนี่ย เราจะมีวัคซีนค่อนข้างครบสูตร ครบยี่ห้อ แล้วก็ครบให้กับคนไทยครับ นี่ก็เป็นข่าวดี ก็กลับมาเรื่องการเปิดประเทศ การเปิดประเทศตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างพูดได้เต็มปากเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สนามกอล์ฟนะ ตุ๊กมานี่ดิ ตุ๊กช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าแคดดี้ที่สนามกอล์ฟเนี่ยแคดดี้ที่สนามกอล์ฟเนี่ย มาตรการของสนามกอล์ฟในการเปิดเนี่ยทำไงกับแคดดี้ อธิบายซิ
อ่า ตอนนี้มาตรการการเปิดสนามกอล์ฟนะคะ แคดดี้ทุกคนต้องมีเข็มขัดที่ฉีด
เข็มขัด
วัคซีนแล้ว
แปลว่าสนามกอล์ฟนี่ให้ทุกคนไปฉีดวัคซีน
ครบสองเข็มค่ะ
โอเคแล้วอะไร
แล้วก็มีแอลกอฮอล์พกนะคะ
แล้วต้องใส่หน้ากาก
ใส่แมสสองชั้นค่ะ
โอเค แล้วแขก
แล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ
และแขกทุกคนที่มาก็ต้องมี
ต้องมีเหมือนกันค่ะ ใส่เหมือนกันค่ะ
มีวัคซีนสองเข็มแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่จะเป็นสนามกอล์ฟร้านอาหาร ผมว่านโยบายเป็นนโยบายที่ถูกนะ คือแคดดี้ทุกคนเขาก็ฉีดวัคซีนแล้วนะ ร้านอาหารตอนนี้ผมก็เข้าใจว่าเริ่มฉีดกันแล้ว คือก็อยากฝากรัฐบาลนะครับ กับฝากคนไทยนะ เดลต้าเนี่ยนะครับ มันติดง่าย เราไม่เถียงนะ แต่มาตรการของที่จะดีที่สุดก็คือว่าคุณก็ฉีดวัคซีนเสีย เพราะตอนนี้วัคซีนก็เริ่มมาเยอะแล้ว ผมก็เห็นคนไปฉีดกันเยอะแล้ว ตอนนี้ก็อยู่กับการจัดการบริหารในการที่จะฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สบายใจอย่าง ก็ฝากทั้งคนไทยฝากทั้งรัฐบาลนะ ถ้าเลขมันยังขึ้นอยู่นะครับ ก็ต้องอย่างที่บอกนะ เราต้องเรียนรู้วิธีอยู่กับโควิดนะ ตอนนี้ผมว่ารัฐบาลก็ได้ได้เรียนรู้นะครับ จากการผิดพลาดรอบแรกนะ แต่เราจะไปเขาเรียกนะ เตะม้าที่มันตายแล้วจนกว่ามันจะฟื้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เราเพียงต้องไปหาม้าตัวใหม่ ตอนนี้รัฐบาลก็ได้หาม้าตัวใหม่มาหลายอันแล้วนะครับ สบายใจได้ ผมรู้ดีจากเมอร์โดนาเลยนะครับ ผมรู้ดีจากเรื่องไฟเซอร์ ผมรู้ดีจากเรื่องซีโนแวค เราต้องหยุดพูดกันนะครับว่ามียาเลว ในร่างกายผมเนี่ยผมก็มีซีโนแวคอยู่สองเข็มนะ แล้วผมก็ไป booster ด้วยไฟเซอร์นะครับ ผมก็รู้สึกดีนะผมไปไหนผมก็ใส่หน้ากากนะ นอกจากตอนนี้ตีกอล์ฟนะอยู่ในสนามกอล์ฟก็โอเค ไม่ต้องใส่ แคดดี้ก็ปลอดภัย ร้านอาหารก็ปลอดภัยนะครับ สบายใจกันได้นะครับ ว่าเรากำลังอะไรอะเริ่มเห็นไฟนะครับ ที่จุดหลุดอุโมงค์แล้ว แต่เราต้องทำสติตั้งสติอย่ากาดตกนะครับ ยังก็อย่ากาดตกนะ แต่ก็อยากส่งข่าวดีมั่ง ก็อดฝากไปทางรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศหน่อยนะครับ ยังไงถึงเราจะมีวัคซีนพอเนี่ย ถ้ามีคนเขามีจิตใจดีอยากบริจาคให้เราไม่ได้บริจาคหรอกให้ของขวัญเราเนี่ยก็รับนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดี เวลาปล่อยข่าวพวกนี้ แต่เป็นการปล่อยข่าวที่อยากเตือนสติทุกคน ว่าวัคซีนยังคือคำตอบที่หนึ่ง มีมากดีกว่ามีน้อย ตอนนี้มีเยอะก็หมายความว่ามีพอนะครับ เพราะโควิดมันอยู่กับเราไปถึงปีหน้า ก็ฝากทุกคนนะครับ ข่าวดีมากครับ สวัสดีครับ